สวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ก็ในส่วนของปตท.นะครับในงาน Analyst Meeting เนี่ยก็จะมีการพูดถึง ภาพรวมก่อนนะครับของธุรกิจที่ยังเผชิญกับเรื่องของสงครามการค้านะความไม่แน่นอนสงครามการค้า อาจจะกดดันในขา demand นะครับกดดันในเรื่องของค่าการกลั่นรวมถึงอัตรากำไรของธุรกิจได้นะครับก็เริ่มมีการยังคงย้ำกลยุทธ์ของตัวเองอยู่ว่าลดต้นทุนคงที่ นะครับแล้วก็พยายามจะพูดง่ายๆคือทำให้ตัวเบาอ่ะ ก็ใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษของเขาว่า Asset light ก็คือจะทำ asset monetization นะครับ โดยอาจจะไม่ได้ต้องตกใจนะครับคือไม่ได้จะขาย core business ตัวเอง จะขายสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้อง support กับธุรกิจหลักอย่างเช่น โรงไฟฟ้านะครับอาจจะเป็นโรงไฟฟ้าก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นแท้ง ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยในเชิงรายละเอียดว่าจะเป็นทรัพย์ตัวไหนบ้างแต่ผู้บริหารพยายามทำความเข้าใจให้นักลงทุนเข้าใจว่าไม่ได้เป็นการขาย core business ตัวเองทิ้งนะครับ ลักษณะของการทำตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับการ sell and lease back คือไม่ได้เอาออกไปจากเครือธุรกิจเลยไม่ได้ทำให้ส่งผลต่อการแข่งขันหรือการทำธุรกิจอะไรนะครับแต่เป็นการเหมือนกับ ดึงเงินก้อนมาใช้ก่อนนะครับ วัตถุประสงค์ก็ชัดเจนในตัวคือดึงเงินก้อนมาใช้ก่อนเพื่อโปะ เงินกู้ นะครับ
อืม
คืนไปให้ได้มากที่สุดเพราะว่าก็จะไปสอดรับกับกลยุทธ์ระยะยาวที่ภาพตอนแรกมองว่าเศรษฐกิจยังไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นการลด fixed cost ก็เป็นอะไรที่ผู้บริหารมองว่าปลอดภัยที่สุด นะครับมองว่าปลอดภัยกว่าจะไปนั่ง ลงทุนในธุรกิจใหม่สร้าง growth ในสภาวะที่สภาพตลาดอาจจะไม่ได้เอื้อนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของแผนหลักๆที่มีการอัปเดตในที่ประชุมมีความคืบหน้ามากขึ้นเพราะคาดหวังว่าอาจจะมีกำไรพิเศษ บันทึกเข้ามาได้นะครับประมาณ 8,000 ล้านบาทอันนี้เป็นก่อนภาษี นะครับ ซึ่งกำไรพิเศษตัวนี้อาจจะไม่ใช่รายการเงินสดทั้งหมดในมุมมองของเราเพราะจากที่เราสอบถามเนี่ย มันอาจจะมาจากการตี value ได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็อาจจะขอให้โฟกัสไปที่วัตถุประสงค์ของการทำตรงนี้ดีกว่าว่าเป็นการทำเพื่อ lean ตัวเอง ลดความเสี่ยง ของการที่ต้องแบกรับ fixed cost มากกว่านะครับ ในส่วนของการหา partner ให้กับบริษัทลูก ก็ยังเจรจาอยู่นะครับอาจจะยังไม่ได้เห็นผลบรรลุเร็ว ในเร็วๆนี้เขาพยายามจะให้มีความคืบหน้าภายในปี 2025 วัตถุประสงค์หลักของการหา partner เลยก็คือไม่ต้องการจะให้มีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาอีกในภูมิภาค คือไม่ได้ต้องการให้จะมีแบบอยู่ดีมาตั้งโรงงานเพิ่มนะครับพยายามจะดึงคนเหล่านั้นเนี่ยให้มาร่วมถือหุ้น ถ้าเป็นไปได้เพื่อลด capacity ไม่ให้เข้ามาในตลาดนะครับอันนี้คือเป้าสำคัญที่สุดของการหา partner ตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้ามากนักเพราะด้วยสภาวะตลาดเองก็ ไม่ได้ดึงดูดเท่าไหร่ด้วยนะครับ แผนการลดค่าใช้จ่ายคงที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมีนัยสำคัญนะครับ outlook ของธุรกิจปี 2025 ยังวนเวียนอยู่กับขากดดันของอัตรากำไรของธุรกิจ E&P นะครับแล้วก็ Stock Loss ของตัวโรงกลั่นนะครับ ก็อันนี้คือจะเป็นข้อมูลจากในที่ประชุมซึ่งเรามอง slightly positive ในด้านเดียวก็คือเรื่องของกำไรพิเศษที่อาจจะเข้ามาจากการทำ asset monetize นะครับที่อาจจะเป็นน้ำจิ้มระยะสั้นให้กับตัวปตท.นะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนธีม ของภาพยาวไปว่า กำไร core operation กำไรปกติของปตท.เนี่ยยังเป็นเพียงแค่ flat ในปี 2025 นะครับยังไม่ได้เห็น upside risk ในส่วนของธุรกิจก๊าซนะครับเพราะว่าเรื่องของการเจรจาปรับโครงสร้างราคาก๊าซ ยังไม่ได้มีผลสรุปที่ชัดเจนยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก็คือทุกวันนี้เนี่ยปตท.ต้องแบกรับผลกระทบจาก Single Pool อยู่ประมาณ 17,000-18,000 ล้านต่อปีนะครับ
ครับ
ภาครัฐเนี่ย แล้วก็ปตท.เนี่ยพยายามเจรจาให้มันลดผลกระทบตรงส่วนนี้นะครับแต่การจะลดได้ถ้าเกิดว่าภาระนี้ก็ต้องผลักไปให้คนอื่น ถูกไหมครับ ซึ่ง ใน concept ของรัฐบาลก็คือพยายามจะเอาราคา LNG ดันขึ้นมาให้ภาคอุตสาหกรรมใช้ นะครับคำถามคือ จาก total ทั้งหมดของการใช้ก๊าซของประเทศเนี่ย ภาคอุตสาหกรรมใช้อยู่ 18%
อืม
มันไม่มีทางจะแบกรับส่วนที่ปตท.แบกอยู่ของทั้งประเทศไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น question ตัวใหญ่ว่าแล้วสุดท้ายการเจรจาออกมาเนี่ย มันจะเป็นบวกเป็นลบแค่ไหนเราก็เลยประเมิน sensitivity เอานะครับโดยทุกๆพันล้านเนี่ย จะเป็น upside target price ของปตท.ประมาณ 0.3 บาทต่อหุ้นนะครับเราประเมินเบื้องต้นว่าสมมติถ้าผลักไปเลยทั้งหมดเนี่ยอาจจะประหยัดคอสให้ปตท.ได้ประมาณ 9,000 ล้าน นะครับอันนี้คือ best case ในมุมมองของเรานะครับก็เอาไปประมาณนี้นะครับจากในการประชุมนะครับด้วย
ครับ
uncertainty ตรงนี้ เราเลยมองว่าการจะไปคาดหวัง upside ตรงนี้อย่างรวดเร็วเนี่ยบนว่าอุตสาหกรรมยอมพังไปยอมแบกรับต้นทุนสูงเท่านี้ไปเนี่ยแล้วปตท.ได้ส่วนต่างตรงนี้กลับมาเนี่ยเรามองว่าอาจจะเร็วไป รอ
อืม
ความชัดเจนตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับยังไงคนมีหุ้นก็ถือรับปันผลได้เพราะว่าไม่ได้มี ขา downside อะไรนะครับส่วนคนไม่มีหุ้นเนี่ย
ครับ
ก็รอความชัดเจนตรงนี้ก่อนได้นะครับเพราะว่าก็อาจจะมี upside ได้อีก2 บาทกว่านะครับที่จะเข้ามาใน target price ถ้าเกิดออกมาเป็นในขา base case ที่เราคาดนะครับ